ครับตอนนี้ก็ มาทดลองกันหน้าบ้านนะครับนี่แผงของผมนะครับแผง โพลี80 วัตต์ครับ แรงดันประมาณ18 โวลต์ อันนี้ดูหลังแผง แรงดัน18 โวลต์ครับแล้วก็กระแสได้ประมาณ 4.4 นี่เอามาต่อครับ เอามา ต่อเข้ากับเครื่อง MPPT นี่ตั้งอยู่ตรงนี้ตอนนี้แดดเริ่มอ่อนแล้วครับเวลาประมาณ 4:30 ตอนเย็นนะครับ นี่พอเราต่อเข้ากับ แผงโซลาร์เซลล์ไฟก็เข้ามา ที่ MPPT ครับนี่ ด้านนี้ต่อเข้าแผงนะครับต่อมาจากแผง แล้วก็ด้านนี้ไปต่อแบตเตอรี่แต่ผมยังไม่ได้ต่อนะผมแค่มา test ตัว MPPT ว่าทำงานปกติหรือเปล่า แสงค่อนข้างจ้านะมองเห็นไหมผมจะบังแสงไง เนี่ยตัวเขาก็จะแสดงผลไปเรื่อยๆนะครับ ไฟ โซล่าจะสว่างครับไฟแบตก็จะสว่าง จะวิ่งตัว C ครับ00ยังไม่ได้ใช้กระแสแบตเตอรี่ครับ 57.6 ก็คือตอนนี้ผมตั้งไว้เพื่อที่จะชาร์จ แบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ เขาก็เครื่องก็จะเซตค่าอัตโนมัติเป็น 57.6 นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็น แบตเตอรี่แรงดันอื่นเราก็สามารถกดปุ่มเซตได้ครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ กดค้างไว้นะครับ 48 โวลต์ผมตั้งไว้จนเขากระพริบนะ พอเขากระพริบแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้อันนี้เป็น60 โวลต์นะครับที่เราจะเพื่อได้ชาร์จแบต60 โวลต์ เรากดอีกครั้งหนึ่ง กล้องไม่โฟกัส มองเห็นนะเป็น72 โวลต์ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น เซตค่าวันนี้เซต สมมติว่าเราต้องการ48 โวลต์แต่เราไม่ต้องการว่าเป็น 57.6 เราก็สามารถปรับได้แล้ว ตอนนี้ เราไม่ได้กดปุ่มมันก็กลับมาโชว์ค่าเหมือนเดิม เดี๋ยวลองเซตค่าอีกทีนะครับ กดค้างไว้ ยัง ต้องกดค้างจนเขากระพริบครับ เมื่อกี้ผมกดแล้วผมปล่อยเร็วเกินไป48 ค้างไว้ ทำไมไม่ได้ อีกทีหนึ่ง เอากดค้างไว้ 48 กระพริบแล้วตอนนี้ 60 นะครับ เราต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ 72 กดอีกครั้งหนึ่งเซตค่าอย่างละเอียด อันนี้ 24 โวลต์ 36 โวลต์แล้วแต่เราจะชาร์จแบตระดับไหนนะครับ 48 นะครับ ผมเลือก 48 ผมก็กดค้างไว้ที่ 48 อีกครั้งหนึ่งเราเลือก จนเขากระพริบเป็นขีดยาวๆนะแบบนี้ปล่อย แบบนี้หมายถึงว่าเราเซตค่าแบตเตอรี่ไว้ที่ 48 โวลต์นะเพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่ 48 โวลต์ แล้วหน้าจอเขาก็จะดับไปนะ ดับไปแล้วถ้าเกิดเราพร้อมที่จะชาร์จ หรือเราจะให้เขาโชว์หน้าจออีกครั้งเราก็กดปุ่มเซตครั้งเดียวครับ เขาก็จะกลับมาโชว์วนเหมือนเดิมครับ เป็น 400 ยังไม่ได้ใช้กระแสแบตเตอรี่ก็เป็น 57.6 เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งให้เขาเซตค่าชาร์จแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ โอเค เซตไม่ยากนะครับ มีแค่ปุ่มเดียว สายนี้ก็เอาไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ต่อมาจากโซลาร์เซลล์โอเค เดี๋ยวเราไป ต่อเข้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของผมกันดูครับ